สวัสดีครับทุกคนเจอกันกับเติ้ลแล้วก็ช่องIch bin Narisapongกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้จะพาทุกคนกลับประเทศไทยกัน ตอนนี้เวลา 7 โมงเช้านะทุกคนก็วันนี้จริงๆเป็นวันจันทร์นะครับซึ่งอเล็กเนี่ยขับรถไปส่งเติ้ลที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้นะครับก็เลยต้องนั่งรถไฟไปเองซึ่งตัวรถไฟของเติ้ลเนี่ยจะมาตอน 8:50 นะครับผมแต่ว่า 1 คือเดี๋ยวอเล็กจะขับรถไปส่งนะครับที่สถานีรถไฟ แล้วก็2เนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยเรานั่งรถเมล์ไปเองก็ได้แต่ว่ารถเมล์จะมาตอน 8:05 น.แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือ 9:05 น.นะซึ่งจริงๆเติ้ลก็ไปรถเมล์ธรรมดาได้นะครับแต่เนื่องจากว่าเรามีกระเป๋าใบใหญ่เนาะแล้วก็ตอนเช้านักเรียนจะเยอะคนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เดี๋ยวให้อเล็กไปส่งดีกว่านะครับผมสะดวกกว่าก็เดี๋ยว 7:20 อเล็กบอกว่าเดี๋ยวจะพาขับรถไปนะครับฮัลโหล
ฮัลโหล
เป็นอะไรครับ
ไม่รู้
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 ทำไม
อืม คุณมีคุณสามีของผมที่นี่
<laughs> 2 สัปดาห์ครึ่งเดี๋ยวกลับมานะ2 สัปดาห์
I hope so.
<laughs> ไปทำธุระนะ So I got to change my name to Hair Breeder นะ
อือหือปรีดครับ
So you have to give up hair กาญจนกูลนะ
โอเคครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอไล่เช็คความพร้อมของของต่างๆก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปสถานีรถไฟกันเปิดบ้านออกมาเห็นหิมะด้วยนะทุกคนแสดงว่าเมื่อคืนหิมะตกนะครับผมก็เป็นวันแรกที่หิมะที่นี่ตกเลยนะครับ Tschüss, tschüss, my son. Love you.
Ich dich auch. Bis bald.
Bis bye. See you in 2 weeks.
Tschüss. Okay.
Love you.
Ich dich auch.
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็อีกสักประมาณ 20 นาทีเดี๋ยวตัวรถไฟก็น่าจะมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไฟประมาณชั่วโมงครึ่งนะในการที่จะไปถึงตัวสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แล้วก็วันนี้เราได้นั่งตัวชั้น First Class ของตัว Deutsche Bahn ด้วยนะทุกคนจริงๆเป็นครั้งที่ 2 ที่ได้นั่งนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีตัวอีเมล อัปเกรดตัวที่นั่งให้เติ้ลฟรี ด้วยนะฮะ หนาวมากตอนนี้ทุกคน0องศา แล้วก็ หิมะ เยอะเหมือนกันที่สถานีรถไฟนะเดี๋ยวเอาให้ดู ก็เดี๋ยวขอตัวไปหาตัว จุดที่จะขึ้นตัวตู้ของเราก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า เติ้ลเนี่ยมันมีการจองเรื่องของตัวที่นั่งมาด้วยแล้วใช่ไหมฮะก็ทีนี้เราต้องไปดูว่าตู้ที่เราจะขึ้นอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวไปหาตู้กันแล้วก็เดี๋ยวรอตัวรถไฟมา โอเคฮะทุกคนก็ใกล้จะถึงที่ สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับอีกประมาณ5นาทีนะ ก็เติ้ลก็เตรียมตัวแล้วเรียบร้อยนะครับเอากระเป๋าออกมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปถึงเสร็จปุ๊บก็จะ คงจะยังไม่ได้เช็คอินนะทุกคนเพราะว่าตัวเคาน์เตอร์เช็คอินน่าจะเปิดประมาณ 11 โมง 11 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคฮะทุกคนได้เช็คอินกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ boarding pass มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้จะต้องบินที่ gate B46 นะครับผมก็คิดว่าคงเดี๋ยวจะเข้าไปในตัว gate เลยแหละเพราะว่า เวลา boarding ก็คือบ่ายโมงตรงนะครับแล้วก็ตอนนี้ น่าจะ 11 โมงกว่าละนะครับผมโอเคเดินไปที่ gate กันดีกว่านะ ตอนนี้ต้นอยู่ข้างในตัว terminal แล้วนะครับทุกคนก็ผ่านการตรวจตม.แล้วก็ตรวจของที่ติดตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยก็ แอบมีแวะไปคุยกับตม.มานิดนึงนะครับเรื่องของการที่เติ้ลจะไปเปลี่ยนตัวนามสกุลตามสามีนะครับผมแล้วตอนกลับมาเนี่ยเติ้ลจะต้องทำการโชว์เอกสารอะไรบ้างนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าให้เอาเอกสารการเปลี่ยนนามสกุลภาษาอังกฤษจากไทยเนี่ยติดตัวมาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเรามีตัวเอกสารอื่นๆที่เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องพวกเอกสารสมรสที่เราได้จากตัว Standesamt ในประเทศเยอรมนีนะครับก็ให้เอาติดตัวมาด้วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่า เราเนี่ยมีการอยู่ที่นี่จริง มีการเปลี่ยนนามสกุลจริงนะครับผมแล้วก็เป็นบุคคลคนเดียวกันกับตอนที่ เราใช้นามสกุลก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้สั่งของกินนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าหิวมากแล้วก็ใกล้จะเที่ยงแล้วด้วยนะครับผม ได้ตัวซุปไก่นะครับกับตัวโค้กมาเพิ่มพลังเพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะอารมณ์จะได้ดีนะครับ รสชาติเหมือนซุปไก่เวลาที่ไม่สบายแล้วแม่ต้มให้กินอยู่ที่บ้านเลยทุกคน แบบใส่หัวหอมใหญ่ใส่ไก่ใส่แครอท อร่อย โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ gate แล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนเริ่ม boarding ขึ้นเครื่องกันแล้วนะ ของเติ้ลจะอยู่ในกลุ่มที่ 4 เดี๋ยวน่าจะอีกไม่นานก็น่าจะได้ขึ้นเครื่องแล้ว
ซึ่งหลอดไฟนี้จะสว่างขึ้นเองเมื่ออยู่ในน้ำ By pulling this tab, the light will illuminate automatically.
หลังจากที่ทางสายการบินได้มีการ boarding ผู้โดยสารทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการเตรียมตัวต่างๆให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ตัวเครื่องบินเนี่ยก็เคลื่อนที่เข้าสู่ตัวรันเวย์นะครับผมพร้อมที่จะออกบิน Take off นะครับ พาผู้โดยสารทุกคนเนี่ยไปที่ประเทศไทยกัน ตอนที่เครื่อง Take off นะทุกคนเติ้ลน่ะจะเป็นเสียวทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วก็ค่อนข้างที่จะกังวลนิดๆนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยส่วนใหญ่โอเคนะครับผมแค่ เราขึ้นเครื่องบินเนาะทุกคนมันอยู่บนฟ้าใครจะไปรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ตอนนี้เครื่องก็ขึ้นแล้วก็ไต่ระดับได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ใช้เวลาในการบินจากนี้อีกประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะไปถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ประเทศไทย แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเราคอยไปลุ้นกันดีกว่าว่าตัวอาหารที่การบินไทยจะเสิร์ฟวันนี้มีอะไรบ้างนะ อาหารที่เสิร์ฟวันนี้ก็มีกะเพราเนื้อไข่ดาวนะทุกคนก็รสชาติโอเคใช้ได้นะครับผม แล้วก็มีขนมหวานนะครับเป็นเค้ก แล้วก็มีตัวสลัด ซึ่งสลัดเนี่ยต้นไม่ได้กินนะ ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ โอเคทุกคนก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เวลา พักผ่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นเช้ามากๆเลย ก็เดี๋ยวขอ หลับตาก่อนสักครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่ เขาน่าจะเริ่มเสิร์ฟตัวอาหารเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับผม พักผ่อนละ เดี๋ยวเจอกัน ฮัลโหล Good morning ครับทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัวอาหารของทางสายการบินตอนเช้าก็เอามาเสิร์ฟแล้วด้วยนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 4:30 ตามเวลาไทยนะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมง อีก 50 นาทีเนี่ยก็น่าจะถึงไทยแล้วนะครับผม
ส่วนอาหารเช้านะครับผมก็เป็น American breakfast นะครับผมก็เป็นมันฝรั่งทอด มีไข่เจียว มีไส้กรอกนะครับ มีผลไม้ มีโยเกิร์ตนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เครื่องบินนะครับบินเข้าสู่ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็แดดกำลังออกสวยมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่กำลังจะ landing ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ และแล้วเราก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ flight นี้ smooth มาก นิ่มมากนะครับ นั่งสบายมาก
Landing เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากัน แล้วก็เดี๋ยวเติ้ลจะบินต่อกลับไปที่อุบลเลยนะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะจะบินจากสนามบินสุวรรณภูมินี่แหละ แต่เนื่องจากว่าตัว flight ที่จองเอาไว้มัน cancel นะครับ ก็เลยจองอีก flight หนึ่งจากสนามบินดอนเมืองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องนั่งแท็กซี่ต่อกันไปที่สนามบินดอนเมืองด้วยนะทุกคนน่าจะประมาณ 1 ชั่วโมงแหละ คิดว่าน่าจะทันแล้วก็เดี๋ยวจะมี flight ไปอุบลประมาณตอนเที่ยงๆนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะบอกว่าแม่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเติ้ลกลับมาไทยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่กันที่บ้านที่อุบลด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวตัดไปที่สนามบินดอนเมืองกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์แม่กันโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่สนามบินดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ใช้ตัวบริการรถแท็กซี่AOT Limousine จากสนามบินสุวรรณภูมินะครับให้มาส่งที่นี่ เพราะว่าจะบอกว่าขี้เกียจลงไปต่อคิวรถ Grab ข้างล่างมากนะครับ คนเยอะมากเมื่อเช้า ก็เลยตัดสินใจใช้ตัวAOT Limousine มานะครับก็มาถึงทันเวลา เดี๋ยวเมื่อสักครู่มีแกะของนะครับออกจากกระเป๋านิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งของให้กับพี่โน้ตนะครับ เรียกรถ Grab มอเตอร์ไซค์ให้มารับของละ แล้วก็ตัวเช็คอินของเรายังเช็คอินไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอประมาณ40 นาที เพราะว่าตัวเช็คอินกระเป๋าสามารถที่จะทำได้ 3 ชั่วโมงก่อนที่เครื่องจะออกนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมากหิวมากด้วยอ่ะสู้ๆนะครับ
เมื่อสักครู่เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เข้ามาข้างในตัว terminal เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้หิวอีกแล้ว ก็เลยมาแวะกินข้าวมันไก่นะครับผมคือในตัวสนามบินดอนเมืองอ่ะมันจะมีร้านข้าวมันไก่แบบข้าวมันไก่ฮ่องกง อร่อยมากนะครับใคร เดินเข้ามาหลังจากจุดตรวจกระเป๋าเรียบร้อยแล้วทุกคนอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ราคาแรงนิดนึงแต่ว่าอร่อยมากใครมาลองชิม โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงสนามบินอุบลกันแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวไปรับกระเป๋าแล้วแอบไปเซอร์ไพรส์แม่ที่บ้านก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยไปเช็คอินที่โรงแรมทีหลังนะเดี๋ยวไปดูกันว่า หน้าตาแม่เวลาตอนเจอหน้าเราเป็นยังไงกันบ้างนะ ทุกคนสรุปเปลี่ยนแผนกลางคันนะครับเมื่อกี้บอกแท็กซี่บอกเปลี่ยนที่ไปโรงแรมก่อนเถอะเพราะว่าไม่ไหวแล้วอยากอาบน้ำนะครับผมแล้วก็เวลาที่ ออกจากสนามบินมาเมื่อกี้มันก็ใกล้ๆกับเวลาที่จะได้เช็คอินแล้วด้วยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาอาบน้ำอาบท่าก่อนดีกว่านะทุกคนเพราะว่าไม่งั้น ไม่ไหวแล้วตอนนี้ร่างกายแบบหมดเรี่ยวหมดแรงหมดพลังทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้เราพักที่โรงแรมเซ็นทราอุบลนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนรอบที่มาอุบลรอบก่อนนะทุกคนก็ห้องค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว นอนคนเดียวนะรอบนี้ อยากอาบน้ำด้วย โอเคเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปหาแม่ตามที่วางแผนไว้อย่างที่บอกเอาไว้นะครับผมขอเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ทาดา อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้สระผมเมื่อกี้เพราะว่ากลัวจะเสียเวลาที่จะต้องไดร์ผมรีดผมใหม่นะครับผมก็อาบน้ำทำหน้าให้ดูสดใสนิดหนึ่งนะครับผมโอเคทุกคนได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วก็คือการไปแกล้งแม่ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งแม่ ไปกัน โอเคทุกคน ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะแต่ว่า บ้านเงียบมากปิดบ้านหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะแอบดูว่า เขาทำอะไรกันอยู่ บ้านปิดเงียบนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ข้างหน้าต่างกัน
อีหมาลูกแม่ ฉันนึกแล้วไม่ผิด
ทำไมจ๊ะ
นึกแล้วไม่ผิดว่า
เซอร์ไพรส์เหรอจ๊ะ
มันจะต้องมาแน่ๆ เพราะว่าไม่ตอบอะไรเลย
ไม่ตอบอะไรก็ตอบอยู่ อุ้ยเวอร์มากทุกคน โอเคก็ภารกิจเซอร์ไพรส์แม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ จบคลิปแค่นี้เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะพาทุกคนไปทำอะไรที่อุบลกันบ้างนะ
นึกแล้วไม่ผิด